สวัสดีจ้าพี่น้องมาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลจ้า วันนี้พามาเอาหอยอีกแล้วจ้าพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าเนาะ หลังจากทำงานจ้า หอยพงจ้าพี่น้อง วันนี้จะมาเอาหอยพงกันจ้า หรือหอยคางหอยแครงเฮาจ้าพี่น้องจักมีบ่มีเนาะเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกัน แต่สำหรับหอยพงอ่ะ มีอยู่แล้วจ้า พี่น้องน้ำ เรียบเรียบเรียบ หลายขนาดจ้ะ ไปเก็บกัน พูนบ่าวต้อมอยู่ทางพวกพี่น้อง เห็นแต่หลังไวๆจักอยู่ทางไหน ไปจ้ะไปลุ้นกันว่าเฮาสิมานสำใดเนาะมานี่ จ้ะพี่น้องเรือ เพิ่นกำลังขึ้นฝั่งบ่าวต้อม เก็บหอยพงกันจ้าเลย หลายคือเก่าจ้ะพี่น้อง เสียงเรือพุ่นเนาะบ่าวต้อม
สวัสดีครับ พามาเก็บหอยพงเหมือนเดิมพี่น้อง อยากกินหอยพงแล้ว
ได้หลายแล้วบ่เจ้า ได้หลายยัง
น้ำหาเพิ่งลงพี่น้อง
เริ่มลง
น้ำกำลังเริ่มลง
เอาบ่าวต้อมเก็บเลย
ตัวใหญ่เลยเนี่ย เลือกตัวใหญ่พี่น้อง
เอาจกเอาจกเอานี่คือบ่ต้องไปอาหารอีกเนาะบ่ต้องไปถอนอัน อย่างก็เพิ่นห้องอย่างนะ
ดึงขนมันออก
บ่ต้องไปดึงขน
ไปเดี๋ยวไปช่วยกันเก็บก่อนพี่น้อง ให้สาวลุงช่วยเก็บก่อน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันต่อเด้อ ไปสาวลุง
เดี๋ยวค่อยถ่ายให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งเนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ
เบิ่งพี่น้องสะออนจ้ะ พี่น้อง บ่ต้อมห้องมาเบิ่งจ้ะ เห็นบ่หอยหยังพี่น้อง ผสมกันเลยเนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ กับขอจุ่ม
เทิงหอยหยังนะ
หอยขน
หอยขนน้ำเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ มาเจอสองอย่างเลยเนาะบ่ต้อมบ่เดียวเลยเนาะ
ทั้งหอยขนทั้งหอยพง
เพิ่นว่าห้องสาวลุงคิดว่าเพิ่นห้องหยังนี่พี่น้อง มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ว่าซั่นนะ
ไปเดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ
<laughs> เบิ่งบ่ต้อม
พอก่อน
บ่ต้อมบ่เก็บให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่พี่น้องนะ
เนาะ
เดี๋ยวดื้อก่อน
ให้ขออนุญาตเก็บก่อนเนาะบ่ต้อมเนาะ จ้ะมาหลายคนจ้ะพี่น้อง แต่ตอนถ่ายเนี่ยก็ขออนุญาตเพิ่นเลยเด้อจ้ะ ขออนุญาตเพิ่นแล้ว หลายคนจ้ะพี่น้อง
ของผมติดตาม ไหว ของผมทำที่เยอะเนี่ย
จ้ะพี่น้อง มาหลายคนเนาะ เก็บ
ลงวันนี้ตอนเย็นนะครับ บ่าวต้อม ออนิวชาแนลครับ
โทษนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากมาก
โอ้โห
พี่หอยอะไรบ้างคะ
มีหอยพงค่ะ
เอาหอยพง
แต่นี่ไม่รู้หอยคลาง อันนี้หอยคลาง อันนี้หอยขวาน
แล้วตรงนั้นมีหอยอะไรบ้างคะนะ
อันนี้หอยพงค่ะ มีหลายหอยมาก เยอะมาก
เอาตัวใหญ่เป็นหอยแครงแล้วกัน
นี่หอยคลางค่ะ
โอ้เก็บตัวใหญ่ โอ้
หอยอะไรนี่
ได้ตัวใหญ่แบบเอ๊ะหอยแบบนี้กินได้เหรอคะนี่
กินได้เหมือนกันค่ะ
เขาเรียกหอยอะไรคะแบบนี้
อะไรนะ หอย
อะไรอะ
หลังไก่อะไรนะเขาเรียก แล้วแต่พื้นที่เรียกค่ะ
อ๋อ หอยนี่มาหลายอย่างนะคะ
อ่า
นั่งเล่นน้ำสบายจะเฉิงแล้วเนาะพี่เนาะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ เบิ่งนั่งสบายจะเฉิงเลยจ้ะพี่น้อง ได้หลายระบบบ่าวต้อมเจ้านะ หลายคนจ้ะพี่น้องมา น้ำก็ลงแน่บ่ลงแน่จ้ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ 13 ค่ำเนาะ แต่ก็พอเอาหอยได้อยู่จ้ะ เบิ่งเพิ่นหัวเราะกันชอบใจพี่น้อง ลงมาทะเลยามใดมีความสุขตลอดเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับ ภูมิใจสนุกสนาน
นี่จ้ะพี่น้อง
เห็นไหมไม่รู้
บ่าวต้อมบังแดดให้นะ นั่น อันนี้พี่น้อง บ่ต้องเคาะยากเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ไม่ต้องเคาะยากเลย
มาแต่ที่แบบใหม่จ้ะ
เก็บเอา เก็บเอา รอบนี้ วันนี้ลืมไม้กันสั่นซะ อย่าค้ำเลยแต่ลง เดี๋ยวล้ม
เนาะบ่ต้อม เก็บให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ
พี่คุณน้องเพิ่นเห็นแล้วแหละ
มีแต่หอยหยังนะจ๊ะวะ
หอยคาง
เนาะ
กำลังพอกินเลยพี่น้อง
หลายได้อจ้ะพี่น้อง
นี่เลย เดี๋ยวต้มล้างก่อน พอได้หาพี่น้อง
คนจ้ะ เนาะบ่ต้อมเนาะ
กลาง
ป้านาสาวลุงกับบ่าวต้อมเพิ่นไปเคาะป๊อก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 อยู่หม้องหันพี่น้อง เคาะบ่ฮู้เนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้า ตัวก็เล็กอยู่ว่ะ
ไปเก็บส่ำนี้ล่ะบ่าวต้อม น้อยบ่น้อยก็ได้ เก็บแล้วเด้อเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับ ครับ
กลับแล้วเหรอคะ เริ่มกลับกันแล้วค่ะ น้ำน่าจะขึ้นแล้วเนาะบ่าวต้อมเนาะ ฮะ
ยัง ยัง
ยังเหรอ
ยัง ยัง ยังไม่ขึ้น
รู้สึกน้ำไม่ลงเท่าไหร่อะวันนี้
น้ำลงน้อย ประมาณสัก อยู่ประมาณสัก 20 นาทีน้ำก็ขึ้นแล้วนี่ อยู่ประมาณสัก 20 นาทีน้ำก็ขึ้นแล้วครับ
<laughs> อันนี้ก็ได้หลายเนาะบ่าวต้อมเนาะ จะไปน้อง
พอได้อยู่ได้กินแล้วมือสองตะกร้าเลย
<laughs> คุณอาจจะมาสองคน อ่ะ สองตะกร้าเนาะบ่าวต้อมเนาะ
สองคนสอง
มีหอยอย่างนี้บ่าวต้อมนี่ บอกพี่บอกน้องเพิ่นเนาะ
หอยพง
หอยพงแล้วก็หอย
หอยขน
หอยขน หอยขนหรือหอยคางอหย่างเพิ่นน่ะบ่ ผสมกันเนาะ
วันนี้ว่าจะเอาหอยเชลล์ไม่ได้เอาวันนี้
ไม่ได้เอาเนาะบ่าวต้อม น้ำเริ่มขึ้นเนาะ
บ่าวต้อมมาสองคน
จ้ะพี่น้อง น้ำเริ่มขึ้นแล้วจ้ะ ไปพี่น้อง
ล้างหอยก่อนพี่น้อง
ล้างหอยก่อนเนาะ ให้สะอาดเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ล้างสะอาดแล้วเรามาเลือกหอย
ว่าได้หอยจักไอ้อย่างเนี่ยเนาะ
มาล้าง มาเลือกหอยนั่นนะ หอยขน เลือกหอยขนออกก่อนพี่น้อง แบ่งอันนั้นแบ่งให้น้องสาวแล้วเนี่ย
เราจะแบ่งให้น้องสาวเนาะบ่าวต้อมให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้วให้น้องนิ่มไปแล้วให้สาวนิ่มไปแล้ว
หอยอย่างบ่าวต้อมกับบุกจักคือกันเลยจ้ะนั่นน่ะขาวๆไหม
อันนี้หอยคางอันนี้
หอยคาง
นี่หอยคาง อันนี้หอยขน
นั่นนะหอยที่เฮา
เหมือนกับหอยแครงเลยนี่
คล้ายๆกันเนาะแซ่บคือเก่าเนาะ
แซ่บ มันก็หอยแครงเลย แต่อันนี้
จักหอยหยังสาวลุงกับบ่จักแต่จ้ะ
นี่หอย
แต่ว่าหันยามต้มยามกินละแซ่บหวาน
อร่อยเนี่ย เดี๋ยวมาต้มล้างก่อนนะ
ได้หลายอย่างเนาะบ่ต้มหอย
นี่มีหอยหวาน
หอยหวานน้ำติ๊ก
หอยหวานได้ ตัวสองตัวนี่นะ
ได้ปลาไหลเนาะ
หอยแมงภู่บ่ต้องไปใส่แล้วไม่รู้
จะเอาไว้สิไดลืมติ๊บบอกไว้นะ
อยู่ในนี้เลย
บอก
ล้างคนกันมาพี่น้อง เบิ่งตัวพี่น้อง
บักไงเนาะ
หอยคาง
สะออนที่พี่ๆเพิ่นเก็บได้อะเนาะมีแต่ลูกใหญ่ๆบ่ต้อม
ตัวใหญ่
เจ้าได้เห็นจากอัน เห็นจากลูก
สองลูก
บ่ สาวลุงบ่ได้จากลูกจ้ะพี่น้อง
เป็นตั้งใจเอาแต่หอยพงกับหอยขนไง
ก็เลยบ่ได้หากันเนาะ
ไม่ได้หา
ล้างให้สะอาดกว่านี้เนาะบ่ต้อมเนาะ
ล้างให้สะอาดกว่านี้
บ่ต้อมให้ได้กินเนี่ยต้มเหรอ ต้มแล้วหนึ่ง
นี่เห็นบ่พี่น้องเลยใหญ่
ได้หลายเลยเนาะ ได้สองลูกเหรอได้หลาย
สองลูก
สาวลุงก็อยากว่าจะได้หลายเดียวกัน
เมื่อกี้นี่ให้สาวนิ่มเป็นตะกร้านึง รอจะรออยู่นี่หน่อยพี่น้อง
เอ้าหอยอันนี้เขาก็ได้หลายอยู่เนาะบ่ต้อมเนาะ
ตัวอยู่นี่ หลายตัวอยู่เด้
หันบ่ต้อมก็ว่าได้สอง
เอา
ลืมบ่ เก็บไปเก็บมาก็ลืมเนาะ
เก็บมาก็ลืม
หมดละบ่
หมดแล้ว ยังอีกหน่อยนึง กินมันต้องค่อยล้างพี่น้อง
ต้องเขย่าน้ำหลายๆเทื่อ ถึงจะออกเนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ หอยโขงตัวใหญ่อะพี่น้องรอบนี้
ใหญ่อีดีเลยรอบนี้นะเหมือนเขาซื้อน้ำตลาดเนาะบ่ต้อมเนาะ
มันก็เราซื้อ
น่าจะอ้วนนำบ่รอบนี้
แต่ก็ใกล้จะหมดเลยพี่น้อง
เริ่มเลยเนาะเพิ่นก็เอาหลายคนเนาะเพิ่นก็หาอยู่หากินคือกันเนาะหลายคน
ไม่ได้มีเท่าบ่อต้อมอย่างเดียว
บ่แม่นว่ามีแต่เฮามาหา หลายคนจ้ะพี่น้องหากัน
พี่น้องชาวบ้านก็เจ้ามาหากันเหมือนเดิมหลาย วันนี้ก็ โอ้ วันนี้ก็มาหลายคนเนาะสาวรุ่ง
หลายคนเลย
ที่เราเจอเนาะ ที่เราเห็น
ไปซะ บ่าวต้อมเฮากะ
ไป
ลาพี่ลาน้องซะ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลเลยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะพี่น้อง วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง